สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมEP นี้นะครับผมเป็นพี่หมีสอนกลนะครับก็เป็นกลลักษณะคล้ายๆ Oil and Water อีกชุดหนึ่งนะครับผมแต่วันนี้พี่หมีจะ present ไม่ใช่เชิง เป็นน้ำกับน้ำมันนะเป็นแบบเอาให้เข้ากับช่วงนี้หน่อยนะผมเป็น ผู้นำนะผมก็โอเคพี่หมีมีไพ่จำนวนหนึ่งนะครับผมเป็นสีแดง10ใบนะผมแล้วก็สีดำ10ใบก็ไปที่1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10ส่วนสีดำนะครับผมพี่หมีก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10ใบนะครับผมสีแดง10ใบแล้วก็สีดำ10ใบนะครับชึบ โอเค เริ่มแรกนะครับผมพี่หมีก็จะแบ่งก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบโอเคแบ่งไว้อย่างละ10ใบนะครับผม เป็นสีแดงกับสีดำนะครับผมโดยที่พี่หมีเนี่ยจะเอาเขาเรียกว่าจะเอาผู้นำออกมาก่อนนะผู้นำมาท่านผู้นำนะครับผมโดยที่ สุ่มมาสัก1ใบโอเคเอาเบอร์9แล้วกันนะครับผมพี่หมีจะเอาเบอร์9เนี่ยเป็นท่านผู้นำใบแรกนะครับผม ชึบ ขยับมาก่อนชึบโอเค นะครับผมส่วน อันที่2เอาเป็นเบอร์3แล้วกันนะผมเบอร์3นะครับผมเอาเป็นท่านผู้นำใบที่2นะครับผม ที่นี้นะครับผมกฎของท่านผู้นำคืออะไรนะครับผมไม่ว่าท่านผู้นำเนี่ยข้างหน้าเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นสีดำ นะครับผมไม่ว่าท่านผู้นำทำยังไงนะครับผม ลูกน้องจะต้องทำตามเสมอนะครับผมโดยที่อย่างแรกนะผมพี่หมีก็จะทำการเปิดไพ่นะครับผมเห็นไหม ผู้นำเป็นสีแดงลูกน้องก็ต้องเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับผม ชึบ สุดยอดไหมครับ อ้าวไม่โอเคเหรอก็นี่ไงก็ผู้นำทำตามลูกน้องก็ต้องเป็นอ๋อโอเคโอเคน้องบอกพี่มันก็แดงหมดดำหมดนี้อ๋อได้ งั้นสลับงี้แล้วกัน โอเคไหม คนละแถวนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าผู้นำเป็นยังไงลูกน้องก็จะเป็นอย่างนั้น เห็นไหม เอ้ายังไม่โอเคอีกเหรอเดี๋ยวพี่หมีสั่งงี้ก็ได้ นะครับผม ง่ายดีนะครับผม อีกเรื่องดี ผู้นำทำยังไง ลูกน้องก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้เล่นยังไง โอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับผมเริ่มแรกน้องๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสำรับนะก็คือเราใช้แค่สีดำ10ใบแล้วก็สีแดง10ใบนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากลชุดนี้เนี่ยก็คือเทคนิคไม่ได้ยุ่งยากหรือซับซ้อนอะไรเลยนะครับผมก็ถือว่าน้องๆสามารถเอาไปฝึกกันเล่นง่ายๆนะครับผมแล้วแต่ว่า น้องๆจะเอา present เป็นน้ำกับน้ำมันหรือจะเป็น present แบบ หัวหน้าลูกน้องอะไรก็ได้แล้วแต่น้องในการ present นะครับผมตัวกลไม่ได้มีการ present แบบตายตัวนะโอเค เริ่มแรกนะครับผมน้องๆต้องใช้เนี่ยก็คือเอาสีแดงสีดำอย่างละ10ใบนะครับผมย้ำว่าอย่างละ10ใบนะเริ่มแรกนะครับผมให้น้องๆเนี่ยจับไพ่ลักษณะประมาณนี้นะครับผมจับแบบนี้แล้วเราดิวไพ่นับปกตินี้ครับ1 2 3แบบนี้ผมพอถึงใบที่3นะครับให้น้องเบรกไพ่ไปครับ4 5 6 7 8 9แล้วก็10นะครับผม10ใบปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตรงนี้น้องก็สเปซนะครับผมเป็นสีดำ10ใบหรือถ้าในกรณีเราเล่นไม่มีโต๊ะนะให้น้องยื่นตรงนี้แล้วให้คนดูนับ10ใบก็ได้นะผมยื่นให้เขานับไปอ่ะซึ่งจังหวะนี้นะครับผมตรงข้างซ้ายเนี่ยน้องๆต้องเบรกไว้ตำแหน่งที่3ลักษณะแบบนี้นะผมพี่หมีจะเบรกไว้แบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้คือด้านที่คนดูเห็นจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะมองไม่เห็นด้านที่เราเบรกแบบนี้นะครับผมเราเบรกไว้ลักษณะนี้เนาะพอหลังจากที่คนดูนับเสร็จหรือเรานับให้คนดูเสร็จแล้วว่า10ใบนะครับให้น้องเอา10ใบที่เป็นสีดำเนี้ยสอดไว้ระหว่างกลาง3ใบที่เราเบรกไว้นะครับผมเมื่อกี้เราเบรกไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บพอรับกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราสอดไว้ระหว่างกลางนะครับผมแบบนี้ซึ่งคนดูเขาจะเข้าใจว่าเราเอาสีดำมาสอดไว้ด้านล่างแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมเราเอาสอดไว้ตำแหน่งที่ อยู่ตรงระหว่างเบรกแบบนี้ไว้นะครับผมแล้วเราก็ดันเข้าไปแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ในมือนักมายากลจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับก็คือจะเป็นแดง3ใบข้างล่างจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยแล้วก็จะเป็นแดงอีก7ใบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวให้หนีย้อนดูอีกครั้งหนึ่งช้าๆนะครับผมใบที่1ใบที่2ใบที่3เบรกนะครับ4 5 6 7 8 9และ10ตรงนี้ก็สเปซให้คนดูนับหรือจะยื่นให้คนดูนับก็ได้10ใบ พอหลังจากเสร็จนะครับปุ๊บให้คนดูส่งกลับมานะครับ น้องๆก็เอาทั้งหมดนี้เนี่ยใส่ไปด้านล่าง ใส่ไปตรงระหว่างกลางที่เราเบรกไว้นะแบบนี้นะครับผมแล้วดันเข้าไปชึบพอหลังจากเสร็จแล้วนะครับผมให้น้องๆคว่ำกองไพ่ทั้งกองครับแล้วนับ ดิวปกตินะอย่าแหยกบนโต๊ะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมให้เราดิวอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10แบบนี้นะครับผมแล้วเราแยกเป็น2กองก่อนจัดให้พอดีนะครับผมตอนจังหวะที่น้องจะเริ่มพลิกไพ่เนี่ยที่พลิกหงายขึ้นมาเนี่ยระวังนะครับผมเพราะว่าตอนที่พี่หมีอัดกลเนี่ยต้องบอกน้องๆตามตรงว่าหลุดเยอะมากตอนที่เราพลิกไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็ เราพลิกกองซ้ายกับแล้วแต่ถนัดนะครับผมแล้วก็ แกล้งๆบอกคนดูว่าเดี๋ยวจะหาไพ่ผู้นำออกมานะครับผมซึ่งน้องๆจะต้องเอาไพ่ตำแหน่งที่4นะผมค่อยๆสเปซออกไปนะครับใบที่1ใบที่2ใบที่3แล้วก็ใบที่4น้องๆเอาใบนี้นะครับผมแล้วก็เอาจ็อกออกมาลักษณะแบบนี้นะครับผมวางไว้ก่อนก็ได้ส่วน3ใบที่อยู่ขวามือให้สอดไว้ล่างสุดข้างล่างสุดนะอีกครั้งนะครับผม ช้าๆนะชึบ พอตอนน้องพลิกมาเนี่ยอย่าเผลอไปสไลด์ข้างล่างนะถ้าสไลด์ข้างล่างเนี่ยจะเห็นสีดำนะผมเราก็พลิกทั้งกองเสร็จปุ๊บแล้วจับดีๆก่อนนะผมแล้วก็ จังหวะที่เราจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะเอาไพ่หัวหน้าออกมาเนี่ยเราจะเอาตำแหน่งที่4นะใบที่1ใบที่2ใบที่3แล้วก็ใบที่4น้องๆก็ลากออกมาวางไว้อย่างนี้ก่อน1ใบใบที่1นะครับผมนี่3ใบที่อยู่ข้างนี้นะครับผมให้น้องเอาสอดไว้ข้างล่างเป็นอันเสร็จพิธีครับแล้วก็คว่ำลงไป อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เหมือนกันครับกองนี้ทำเหมือนกันนะครับผมเอาใบที่3ครับ1 2ไอ้ใบที่4โทษทีเอาใบที่4นะผม1 2 3และใบที่4นะครับผมน้องๆหยิบมาวางไว้แบบนี้ก็ได้นะผมหยิบมาวางเสร็จปุ๊บให้เอา3ใบที่อยู่นี้ครับสอดไว้ด้านล่าง แบบนี้แล้วคว่ำทั้งกองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ถ้าน้องงงเนี่ยลอง playback กลับไปดูสักนิดนึงนะครับผมอ่ะหลังจากนั้นนะครับผมให้น้องจำง่ายๆนะครับ เวลาสลับนะครับผมชุดแรกพอหลังจากที่เราเล่นเนี่ยเราจัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครั้งแรกให้เปิดเป็น3 3 3นะครับผมจำง่ายๆก็คือ3 3 3นะครับผม อย่างแรกน้องก็เปิดไปเลย3ใบ ซึ่ง3ใบแรกเนี่ยคนดูเขาจะไม่งงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นกองสีแดงทั้งหมดนี่คือสิ่งที่คนดูเข้าใจนะครับผมอ่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวพี่หมีย้อนกลับให้นะชึบ ไพ่ข้างในเซตนี้เป็นยังไงนะทั้ง2เซตจะเป็นเหมือนกันนะครับผมก็คือจะเป็นแดงดำแดงส่วนด้านนี้นะครับผมมันก็จะเป็นดำแดงดำนะครับผมอย่างนี้เห็นไหมเป็นดำแดงดำนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคนดูเขาจะเข้าใจว่าตรงนี้คือดำหมดแล้วก็ตรงนี้คือแดงหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย น้องๆเปิดไปที่3แล้วสลับนะครับผมก็คือ1 2 3แบบนี้คนดูเขายังเฉยๆนะครับว่าเฮ้ยมันก็ปกตินี่ก็ข้างนี้เป็นสีแดงข้างนี้เป็นสีดำครั้งแรกที่น้องๆต้องสลับนะผมให้น้องสลับกองหัวหน้านะหรือกองที่หงายนะผมสลับกันก่อนแบบนี้ชึบ อ่ะลักษณะแบบนี้นะผมแล้วเปิดไป3ใบ1 2 3ครั้งที่2นะครับผมทำไมพี่หมีถึงไม่สลับกองบนเพราะเนื่องจากถ้าสลับกองบนเนี่ยมันไม่ make sense นะผมเพราะว่ากองนี้เราถูกสลับไปแล้วงั้นเราเปลี่ยนมาสลับกองล่างบ้างนะครับผมซึ่งกองล่าง3ใบเนี่ยมันเป็นสีคนละสีตรงข้างมันอยู่แล้วนะครับมันเป็นสีแดงหมดสีดำหมดเราก็จะสลับกัน อ่ะแล้วก็ค่อยๆเปิดไพ่ นะครับผม จบ กลชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ไพ่ พิเศษหรือไพ่ กิมมิคใดๆทั้งสิ้นนะครับผมข้อควรระวังกลชุดนี้นะ สิ่งแรกนะผมที่หมีบอกน้องเลยก็คือไอ้ตอนที่เรานับเนี่ยแล้วเราพลิกไพ่เนี่ยระวังอย่าให้เผลอสีดำมันโผล่แลบออกมาข้างล่างนะผมถ้าโผล่สีดำแลบออกมาข้างล่างเนี่ยทุกอย่างจบเลยนะครับผมเพราะว่าคนดูเขาจะรู้ทันทีว่าเราแอบสลับไพ่ไว้แล้วนะครับผม ชุดนี้เนี่ยข้อควรระวังมันมีแค่นี้จริงๆนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมกลชุดนี้เนี่ยเพื่อกันไม่ให้คนดูงงนะครับน้องๆพยายาม present ดีๆนะมันอยู่ที่การ present นะผมมายากลนะเพราะงั้นถ้าน้อง present ไม่ดีหรือ present ไม่เข้าใจเนี่ยคนดูเขาดูชุดนี้เนี่ยเขาดูเฉยๆว่าก็แค่ สีมันเหมือนกันแค่นั้นเองนะผมแต่ถ้าน้องๆ present ดีเนี่ยเขาก็จะอึ้งทันทีว่าเฮ้ยต่อให้เราสลับซ้ายขวาหน้าหลังนู่นนี่อะไรเงี้ยทำไมไพ่มันก็ยังตามหัวหน้าเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครชอบเกี่ยวกับการเรียนรู้มายากลนะครับกลไพ่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมสำหรับน้องคนไหนกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมทางนี้ทุกครั้งที่หมีอัพกลใหม่ๆนะครับมันจะแจ้งเตือนหาน้องทันทีนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ฝึกกลง่ายเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ